ฝากกดไลค์ กดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งให้กับช่องมิชา สีดา ชาแนลนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆสู่ผู้สุคน พบพ้อกันในช่องมิชาสีดาชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆสไตล์มิชาสีดาได้จ้าเด้อมือนี้พ่อใหญ่มิชากับยายสีดาพาพี่พาน้องและเพื่อนๆมากินข้าวจ้า มื้อนี้เฮาก็ได้หลายอย่างหลายแนวเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก่อนที่สิไปรับชมคลิปของเฮาโปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เพื่อสิได้เป็นกำลังแรงใจเฮาให้เฮาสองคนแล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อนะจ๊ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้ะไปจ้าไปกินข้าวนำกันเนาะจ้ะเนาะจวดจ้าเลยจ้ะบ่ต้องเว้าหลายยายห่างจ้า Schatzi, was essen wir heute?
Heute essen wir Hühnchen, Schwein und Salat.
Ja, ja.
Äh, das ist äh, Kaiyang,
ไก่ย่าง
Kaiyang, Mo,
หมูย่าง
Mo, Moyang,
เนี่ย
äh, Somtam, Somtam, Maimi Bala.
ส้มตำ
<laughs> Für mich.
<laughs> ของพ่อใหญ่เป็นตำไทยเนาะจ้ะเนาะของยายสีดากะตำปลาร้าแซ่บๆนัวๆบ้านเฮาจ้ะมาจ้าพ่อใหญ่ก็หิวข้าวแล้วเนาะจ้ะเนาะจวดจ้าเลยจ้าชาสี
Maimi. Prost.
โพส ข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าเนาะจ้ะเนาะไปได้ค่ะ บ่แล้วกินขนมปังกับบ่แล้วคือเก่าได้มากินข้าวเหนียวบ้านเฮาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
Oh, schön.
Bitte schön.
Danke.
Gerne. มามาแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะเนาะ Anfangen bitte.
Guten Appetit.
Guten Appetit.
Mhm. แซ่บแซ่บหลาย
แซ่บไหมอืมอ่า Löffel ไว้ชัด
Nee, geht so, mach ich mit der Gabel.
เนี่ยโอเค
Ja, ja.
เผ็ดไหม
Nicht neu.
อืม
Nicht neu.
Ein Chili für dich.
Mhm.
เนี่ย ใส่บักพริกให้พ่อใหญ่หน่วยหนึงจ้ะ ของยายสีดาก็จัดเต็มแล้วจ้ะเนาะ แซ่บจ้ะ ปลาร้าเนื้อปิ้งไก่ปิ้งน่องไก่ให้พ่อใหญ่ นิชา
Mhm.
หนังไก่แล้วว่ากินจ้า แล้วว่ามักมันนะจ๊ะเนาะสีดากินเอง Bitte schön.
Danke.
อ่าตอนนี้อยู่เยอรมันเนาะจ้ะเนาะบ่ายสองโมงพอดีจ้ะเข้าเที่ยงของเฮาสองคนเนาะจ้ะเนาะ
Mhm.
อืม อร่อย
อร่อย
อืม
Sehr, sehr lecker.
Danke.
Hast du lecker mir gemacht hier, Schatz. Wie immer.
Danke, danke.
<laughs>
พ่อใหญ่ไม่ช้าแล้วบ่มักหมูเนาะจ้ะเนาะเรามักไก่
Mhm.
เพราะว่าอันระบบย่อยระบบระบบย่อยระบบอันท้องเราก็บ่ค่อยดีเนาะจ้ะเนาะกินมักกินไก่กินปลา
Mhm. Mhm.
อร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อย für dich?
อืมไม่ก่อน
Mhm. ส้มตำ
อืม
อร่อย
ส้มตำอร่อยไหม
อร่อย
อืม
ครับ
พ่อใหญ่มิชากันน่องไก่เนาะจ้ะเนาะของยายสีดากัน กระดูกหมูจ้ะก็อยากกระดูกหมูว่าหมักเครื่องไว้ใส่ตู้แข็งไว้เนาะจ้ะเนาะยามเฮานั่นน่ะยามเฮาอยากเฮาก็เอาออกมาแล้วกันเอามาเฮ็ดกิน
Mhm. Danke.
อือฮึแกน่ะ
Mhm. Mag sehr gerne, ne?
อืม
Mhm.
<laughs> จ้าอ่าพ่อใหญ่มีช้ากะอิ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะยายสีดากะสิกินต่อจ้ะอ่าสำหรับวิดีโอนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะยายสีดากับพ่อใหญ่มีช้าก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆสู้ผู้สุคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สากรพบพ้อกันวิดีโอหน้าจ้าสบายดีสู้ผู้สู้คนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Tschüss.
Tschüss.
Auf Wiedersehen. Bis zum nächsten Mal.
Ja. Ja. Tschüss.
Tschüss.